เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่ก็ยังมีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามา พูดคุยกันเข้ามาทำความรู้จักกันเข้ามาสนทนากัน ทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผม ได้นำมาให้ท่านได้รับชมนะครับในคลิปนี้นะ ที่สำคัญนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะ หรือว่าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะจะมาให้ท่านได้รับชมวันนี้นะ ที่สำคัญนะครับก็ที่วางไว้นะครับบนหน้ากล้องขณะนี้จะเป็นมีดด้ามงานะ ฝักงาจะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะหรือว่าเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับนะ ก็วางเพื่อที่จะให้เป็น background นะครับนะให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ แต่ก็ส่วนหนึ่งนะครับก็นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะก็จะเป็นมีด เขาเรียกว่าขนาดพกพานะเป็นมีดขนาดพกพานะ ก็วางนะครับให้ท่านได้รับเขาเรียกว่าเป็น background ไปด้วยนะแต่ที่จะไม่ให้ท่านชมจริงๆนะครับจะเป็นมีดด้ามงานะ ฝักไม้เล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้เล่มนี้นะ ที่สำคัญจะเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ก็จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะครับ นะเอาล่ะนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะเมื่อชมแล้วนะครับนะ เมื่อทุกๆท่านนะครับเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีมีประโยชน์นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าเข้ามาช่วยกันเขาเรียกว่าทำการเผยแพร่นะครับเข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อนะครับนะ เพื่อที่จะให้เป็นที่รู้จักของผู้คนนะ เรียกว่า ให้ช่วยกันนะครับก็คือสืบสานนะใน ความเป็นเขาเรียกว่านะครับ เครื่องรางของขลังนะครับนะของ บรรพบุรุษของเราก็ว่าได้นะครับนะก็เนื่องจากว่า ก็จะมาถึงพวกเราได้ก็หลายชั่วคนเช่นเดียวกันนะพวกเรานี้ถือว่าเป็นรุ่นเหลนแล้วก็ว่าได้นะครับนะ ถ้านับจากอายุของหลวงพ่อมานะ ถือว่าแต่พวกเราก็ต้องมาช่วยกันนะครับเพื่อที่จะส่งต่อนะ ไป เขาเรียกว่าจากรุ่นสู่รุ่นว่ากันง่ายนะครับนะไม่งั้นสิ่งเหล่านั้นก็จะเลือนลางหายไปจาก เมืองไทยเรานะ ก็ต้องเข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชานะครับนะสิ่งที่ดีๆที่ เขาเรียกว่า ครูบาอาจารย์นะครับนะ หรือว่าเป็นปู่ย่าตายายของเรานี่แหละนะครับนะหรือเรียกว่าบรรพบุรุษกันแล้วกันนะ เพื่อให้อยู่คู่กับเมืองไทยไป ตราบเท่าชั่วนิรันดร์ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ เอาละครับก็วันนี้จะใช้เวลานะครับนะ สั้นๆในการที่จะมาทำคลิปทำวิดีโอนะครับอาจจะใช้เวลาสักประมาณสัก10กว่านาทีเต็มที่ก็ไม่เกิน20นะครับประมาณนี้เนาะ หลักๆเลยนะครับก็อย่าถือว่ามาสอนกันนะแต่ผมต้องการเอา เครื่องรางนะครับหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์มาให้ท่านได้รับชมนะ ก็ แต่ละคลิปวิดีโอนะครับก็พยายามจะหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับความหลากหลายนะของมีดนะครับโดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น ผมก็ได้รวบรวมเอาไว้ทั้งหมดด้วยกัน3ยุคใหญ่ๆเหมือนกันนะครับนะเพราะมีดหลวงพ่อเดิมนั้นก็ท่านได้สร้างเอาไว้นะครับตลอดชั่วชีวิตของท่านนั้นก็ท่านได้แบ่งเอาไว้เป็น3ยุคใหญ่ๆด้วยกันนะเช่นมีดยุคต้นก็ดีจะเป็นมีดยุคกลางก็ดีหรือจะเป็นมีดยุคปลายก็ดีประมาณนี้นะ และที่สำคัญผมก็พยายามจะ เขาเรียกว่าหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับก็คือสลับสับเปลี่ยนมาให้ท่านได้รับชมทุกยุคทุกสมัยเลยทีเดียวนะครับนะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันผมจะได้นำเอานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับหยิบยกขึ้นมาก่อนดีกว่านะ นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดเล่มนี้เป็นมีดยุค ปลายนะ มีดยุคปลายเนี่ยก็นะครับจะ แหมนี่จะทำนะครับนะ ก็คือ นี่นะครับนะ เป็น นะก็เรียกว่าเป็นแหม79นะครับเป็นแหม79นะ แล้วก็ตรงกันนะครับแหมรัดก็จะเป็นแปะตังนะผสมกับเงินอ่อนๆนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นนะครับนะจริงๆมีดยุคกลางเนี่ยก็ถ้าเรื่องแหมเนี่ยก็จะส่วนผสมของเงินจะสูงนะ ข้อเสียของเงินสูงก็จะทำให้แหมก็คือสึกหรอได้ง่ายนะเพราะนั้น ทางนะครับผู้สร้างหรือคณะกรรมการก็ได้ลงความเห็นนะครับว่าจะทำยังไงก็คือจริงๆมีดนี่ก็คือต้องการความแข็งแรงนะ ไม่ว่าจะเป็นแหมรัดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝักอะไรต่างๆนะครับต้องการความแข็งแรงก็หมายความว่า เมื่อนำมาใช้แล้วเนี่ยก็ทำให้เขาเรียกว่า เกิดการชำรุดได้ยากนะก็เนื่องจากว่ามีดนี่เป็นสิ่งที่พกพาติดตัวไปไหนมาไหนนะครับนะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า มากนะครับบ่อยว่ากันง่ายนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเดินทางไปพบปะนะครับนะ ติดต่อนะหน้าที่การงานอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็ทำให้นะครับก็ คนได้พกพาอยู่ตลอดเวลานะครับนะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับแล้วก็เป็นแหม79นี่นะ จุดที่ผมโฟกัสอยู่ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากเป็นจุดสำคัญมากนะของมีดยุคกลางและมีดยุคปลายนะครับ นะแหมก็จะมีความปราณีตนะครับมีความพิถีพิถันในการดีไซน์ออกแบบนะให้มีความงดงามเพิ่มขึ้นมานะ แต่ในเรื่องของความเข้มขลังนั้นก็คือ ไม่ได้ลดน้อยถอยลงนะครับนะ แม้แต่นิดเดียวนะแม้แต่นิดเดียวต้องบอกอย่างนั้นนะ นี่นะครับของมีดเล่มนี้นะก็ให้ท่านได้รับชมในส่วนของ รายละเอียดของภายนอกก่อนนะก่อนที่จะเข้าไปชมในส่วนของภายในนะ ตรงนี้จะเป็นแหมในส่วนปลายของฝักนะครับนะแหมรัดนะ เป็นแหม9เส้นนะครับเส้นที่8จะเป็นแหมไข่ปลานะ ส่วนเส้นที่9ก็จะอยู่บนสุดเลยนะครับนะนับได้เลยนะ นี่นะครับก็ เอาไม้ท่านได้รับชมนะเป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะ ทีนี้ก็พอชมในส่วนของนะครับก็คือ ภายในนะครับนะภายในเสร็จแล้วนะครับ ภายนอกเสร็จแล้วก็มาชมในส่วนของภายในนะครับนะนี่ก็พยายามจะนะครับจะแน่นนิดหนึ่งนะ นี่นะครับซูมให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะ เฉพาะใบของมีดเล่มนี้อยู่ที่5นิ้วนะครับนะ รวมด้ามฝัก9นิ้วเป๊ะพอดีเลยเป็นไซส์ที่ เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมเอางี้ดีกว่านะเป็นไซส์ที่ผู้คนหากันค่อนข้างที่จะมากนะครับนะ ที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่เป็นศิลปะนะการตอกลายเป็นฝีไม้ลายมือของช่างฉิมนะครับพูดถึงช่างฉิมก็จะเป็นช่างเป็นเบอร์ต้นๆของทางวัดหนองโพนะ นะครับนะตรงนี้แหละเป็นศิลปะของท่านนะ ช่างฉิมนอกจากจะเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือนะครับที่ดีนะนอกจากนั้นก็เป็นผู้ที่มีความซื่อตรงเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ ซึ่งหลวงพ่อท่านได้คัดเลือกนะครับนะช่างยุคนั้นนะครับเอาไว้ก็มีหลายท่านด้วยกันก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมนี่แหละนะ ก็จะไปช่างสอนนะครับช่างแม้นช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นล้วนแต่ว่าเป็นช่างที่ มีฝีไม้ลายมือนะที่ดีนะครับที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้นะครับเพื่อที่จะมาสร้างมีดตีมีดส่งให้กับทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ แต่ช่างที่เราจะคุ้นเคยกันมากที่สุดนะครับนะผู้คนรู้จักมากที่สุดก็จะเป็นช่างฉิมกับช่างสอนนี่แหละนะ เป็นผู้ที่ได้สร้างมีดนะครับนะ ตีมีดนะครับส่งให้กับทางวัดหนองโพเนี่ยได้มากที่สุดนะครับได้มากที่สุดก็คือ2ช่างนี่นะที่เหลือก็ นะครับก็ตีส่งให้กับหลวงพ่อเช่นเดียวกันนะแต่ที่มากที่สุดก็จะเป็น2ช่างนี่แหละนะครับที่เราได้รู้จักกันก็คือมากที่สุดนะ เอาละครับก็นะครับก็ลองชมดูนะครับในส่วนของนะครับนะมีดเล่มนี้นะ ให้ศึกษารายละเอียดนะครับนะให้ดูความงดงามให้ดูความวิจิตรนะครับนะ นี่แหละครับที่ผมได้เรียนไปนะครับมีดยุคกลางกับมีดยุคปลายเนี่ยก็จะมีความงดงามจะมีความวิจิตรนะครับนะต่างกับมีดยุคต้นค่อนข้างที่จะมากนะก็เนื่องจากว่าเป็นมีดที่ได้รับการ พัฒนานะ ในเรื่องของรูปแบบนะครับนะแต่ก่อนจะมีการพัฒนานะครับก็ได้เห็นความ ใช่นะครับได้เห็นความใช่จากมีดยุคต้นนี้แหละนะมีดยุคต้นนั้นก็คือเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อศิษยานุศิษย์หรือว่าชาวบ้าน นะญาติโยมนะครับนะข้าราชการทหารตำรวจนำไปใช้แล้วก็ยังได้ไปเจอนะครับเกิดปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมายนะ ทำให้คนเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธานะครับนั่นแหละครับนะนอกจากที่จะ ได้รับก็คือสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับนะทางคณะกรรมการยังได้บอกว่านะครับนะ เมื่อ มีดหลวงพ่อเดิมเป็นที่นิยมนะครับของผู้คนค่อนข้างมากมายนะทำไมจึงไม่ปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับการพัฒนารูปแบบนะครับให้นอกจากที่จะมีความเข้มขลังที่ดีอยู่แล้วนะ ทำไมไม่เติมความ งดงามเข้าไปด้วยนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็อยากจะตีแบบไหนนะครับก็ตีได้นะเมื่อตีแล้วก็นำไปส่งให้กับหลวงพ่อก็คือท่านได้ ปลุกเสกว่ากันง่ายนะ นี่ครับก็มาให้ท่านได้รับชมนะ เป็นอย่างนี้นะครับเอาละเดี๋ยวผมก็นะครับนะเมื่อ ชมในส่วนของภายนอกนะครับของฝักแล้วเราก็มาชมในส่วนของภายในบ้างนะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นภายในของฝักนะครับนะ ก็ ดูแล้วนะครับมีทั้งเก่ามีทั้งเก๋านะครับมาไปอยู่ในตัวนะ นะครับ นี่ก็เรียกว่างดงามมากนะครับงดงามมากวันนี้นะอันนี้ก็ให้ท่านได้ชมในส่วนของ แหมรัดนะครับนะแหมรัดในส่วนของโคนของฝักนะ ยังสมบูรณ์นะครับยังสมบูรณ์ทุกส่วนนะ การสึกหรอก็มีนิดหน่อยนะแต่ก็นะครับเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้กันนะ นี่นะครับนะในส่วนของแหมปลายฝักนะครับนะเรียกว่า เต็มไปด้วยเสน่ห์เต็มไปด้วยความงดงามว่ากันง่ายนะครับนี่ก็พยายามจะ หมุนให้ท่านนะครับได้ชมนะให้เห็นทุกมุมทุกด้านนะครับเนี่ยนะ นี่เป็นส่วนของแหมรัดฝักนะครับแหมรัดฝักนะ นี่นะครับก็พยายามจะ หมุนให้ท่านได้ชมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ความงดงามทั้งหมดเลยนะครับนะเอาละขออนุญาตนะครับจะวางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนนะที่นี่ก็ มาชมนะครับมาชมในส่วนของใบนะครับเต็มๆเลยนะพูดแป๊บเดียวนะครับ10 กว่านาทีแล้วนะ นี่นะครับนะ เริ่มต้นเลยนะครับนะผมจะเลื่อนนะครับก็คือสไลด์นะครับช้าๆนะให้ท่านได้เห็น มนต์เสน่ห์นะครับให้ท่านได้เห็นความเป็นธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นจาก กับใบมีดนะครับเล่มนี้นะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นช่อฟ้ากนกนะ เป็น นี่นะครับก็อยู่ไหนล่ะนะครับอยู่บนหลังคาโบสถ์อยู่บนหน้าจั่วของโบสถ์นั่นแหละนะ นี่นะครับเป็นนะ ส่วนตรงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นดอกพิกุลนะครับนะดอกพิกุลแล้วก็จะเป็นช่อฟ้ากนกนี่นะก็ นะครับให้ท่านได้ชมรายละเอียดนะครับค่อยๆชมค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆศึกษานะครับนะ เพียงแต่ว่าศึกษาแล้วนะครับท่านมีข้อสงสัยติดตรงไหนอย่างไรนะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับนะ ในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอนนะครับยกเว้น คำถามเดียวนะครับแล้วก็คำตอบเดียวก็ อันนี้ก็จะขออนุญาตนะครับนะเอาไว้นะครับนะก็ ผมจะตอกย้ำซ้ำเติมนะครับนะท่านอยู่บ่อยๆก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมค่อนข้างที่จะมากนะ เพราะนั้นเราก็ต้อง แจ้งในเรื่องของจรรยาบรรณเอาไว้ก่อนนะครับนะ ก็ จะไม่ได้ตอบนะครับในเรื่องของคำถามคำตอบเก๊แท้นะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามนะครับเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็เป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ <coughs> นะครับ ฝากเอาไว้นะก็ คงไม่ว่ากันนะครับนะ เรามาแจ้งกันก่อนนะครับจริงๆอยากจะตอบทุกๆคำถามจริงๆนะแต่ตอบไปแล้วอย่างที่ได้เรียนไปนะครับมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ เพราะนั้นอะไรที่มันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับเมื่อเรารู้แล้วเราก็อย่าไปทำนะ มาช่วยกันนะครับเขาเรียกว่า สร้างนะครับระเบียบวินัยก็คือให้มากขึ้นนะครับนะ ส่วนที่จะตอบได้ทุกคำจริงๆนะครับมีดที่อยู่ในหน้าจอของผมทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นมีดอะไรก็แล้วแต่นะเมื่อท่านชมแล้ว ท่านสามารถที่จะนะครับนะชมแล้วติดตรงไหนนะมีข้อสงสัยอย่างไรก็ให้ถามตรงนั้น นะครับอย่างนี้จะทำให้เราได้เคลียร์นะในเรื่องของ มีดแต่เล่มได้เลยนะครับนะโดยเฉพาะมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ มีดยุคปลายก็ในช่วงปี 2480 ไปถึงปี 2494 นะครับอันนี้ก็คือช่วงยุคปลายนะ ก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อเดิมท่านได้แบ่งเอาไว้3ยุคด้วยกันนะอย่างมีดยุคต้นนี่หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างนะครับเริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2450 นะ ปี 2450 เป็นต้นมานะครับนะ จนมาถึง 2470 อันนี้เป็นมีดยุคกลางยุคต้นนะ ส่วนมีดยุคกลางนั้นจาก 2470 มาถึง 2480 นะ และมีดเล่มนี้นะครับจาก 2480 มาถึง 2494 นะครับแต่จะเป็นในช่วงคาบเกี่ยวนะครับนะ ยุคปลายตอนต้นนะนี่มีดเล่มนี้นะยุคปลายตอนต้นนะครับเปรียบเสมือนมีดที่ถูกส่งจากยุคกลางเข้ามาสู่ยุคปลายนะครับนะ นี่ผมพยายามจะโฟกัสในจุดสำคัญสำคัญให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้อ่านให้ท่านได้ศึกษานะครับนะ นี่คือเป็นมีดยุคปลายนะครับนะเป็นการตอกลายน่องสิงศิลปะของช่างฉิมนะ พูดถึงช่างฉิมก็อย่างที่ผมบอกนะครับมนต์เสน่ห์นะ ของท่านก็จะในเรื่องของลายน่องสิงนี่แหละนะครับแต่จริงๆท่านก็ตอกได้หลายลายนะครับทุกลายนั่นแหละแต่ที่เป็นมนต์เสน่ห์แล้วก็มีความ นิยมมากที่สุดก็จะเป็นลายน่องสิงของท่านนะ ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้เป็นเอกลักษณ์จริงๆนะครับนะนอกจากที่จะมีความงดงามแล้วก็ยังเต็มไปด้วยความวิจิตรนะครับนะ ที่สำคัญนั้นเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนะเต็มไปด้วยความเข้มขลังว่างั้นนะ นี่เขาพยายามจะให้ท่านได้รับชมโฟกัสให้ท่านเห็นแบบสุดๆนะครับเห็นทุกจุดนะ ทุกรูขุมสนิมว่ากันง่ายนะครับนะเราต้องการที่จะให้ท่านนั้น ได้รับชมนะครับรายละเอียดต่างๆนะส่วนผมเองก็จะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ สิ่งที่จะบอกและชี้แนะท่านได้ดีที่สุดนี่ก็คือสิ่งที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะ ไม่ใช่คนพูดนะครับคนพูดจะบอกว่าดีแค่ไหนนะครับนะบอกได้หมดนั่นแหละนะแต่ถ้าพูดไปแล้วของมันไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ ก็อยากจะเรียนท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะ เพียงแต่อยากให้ท่านได้ศึกษานะครับได้ดูได้อ่านด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนเมื่อชมแล้ว ท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยนั่นแหละครับก็สามารถที่จะกดมาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ สามารถที่จะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้เลยนะ เอาล่ะครับท่านก็ชมในส่วนของใบไปแล้วทีนี้ก็มาดูในส่วนของกันสักนิดหนึ่งนะครับก็กันก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ สำคัญมากๆนะครับนะเป็นเนื่องจากว่าเป็นจุดที่ ได้รวบรวมมวลสารต่างๆนะครับนะบรรจุเอาไว้ใน กันของมีดนะครับอย่างเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือว่าจะเป็นพวกแผ่นตะกรุดนะครับแม้กระทั่งมวลสารต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกเอาไว้นะ ก็จะถูกบรรจุลงไปในกันนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี่นะ อย่างเล่มนี้นะครับปิดสนิทนะครับและก็แน่นปึ๊กเลยนะ นะครับนะงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะมีความแข็งแรงจริงๆนะ ส่วนตรงแหมรัดกันนะครับก็จะเป็นแหม79อย่างที่ได้เรียนไปนะครับที่สำคัญมีเรื่องนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะ มีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะครับนะแต่ตัวนี้เป็นเงินผสมแปดตั้งนะครับเป็นมีดยุคกลางอายุปลายนะ ที่เขาผสมนะครับแปดตั้งนี่เขาต้องการให้เกิดความแข็งแรงนะ ให้เกิดความแข็งแรงกว่าเดิมนะครับการทำงานก็ต้องมีการพัฒนาอย่างที่ได้เรียนไปนะครับอะไรที่ดีนี่เขาก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นว่ากันง่ายนะครับนะคนยุคนั้นสมัยนั้นนะ เมื่อทำงานแล้วก็น่าจะรู้ว่ามีอะไรเป็นข้อดีข้อเสียว่ากันง่ายนะครับนะก็เหมือนกับการตอบเก๊แท้นี่แหละนะ เมื่อตอบแล้วนะครับถ้ารู้ว่ามันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีก็อย่าไปตอบมันดีกว่านะ เมื่อตอบแล้วมันไปทำลายความรู้สึกของคนก็อย่าไปตอบดีกว่านะครับนะ เมื่อตอบแล้วมันไปทำลายความรู้สึกของผู้ที่ถามเข้ามานะก็อย่าไปตอบเลยนะส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามาก็ปักธงไว้คำตอบเดียวนะ ต้องการคำตอบเดียวจริงๆนะครับมีดผมต้องแท้เท่านั้นนะอาจารย์ Nakarin ห้ามตอบคำอื่นเด็ดขาดถ้าตอบคำอื่นเป็นเรื่องประมาณนี้นะ อันนี้แหละครับคือเป็นปัญหานะคือปัญหานะครับที่ผมได้เรียนท่านเอาไว้นะครับนะ ที่สำคัญนะครับปัญหาไม่ได้เกิดคนคนเดียวนะมันก็จะเป็นโดมิโนนะครับนะก็คือกระทบกันไปหมดเลยนะครับนะท่านก็จะไปลื้อที่มาที่ไปมาจากไหนประมาณนี้นะ สรุปก็คือตอบแล้วไม่มีข้อดีเลยนะครับมีแต่ข้อเสียนะไปทำลายตัวท่านเองยังไม่พอยังไปทำลายของผู้อื่นด้วยประมาณอย่างนี้นะอันนี้คือเป็นจรรยาบรรณเป็นกฎนะครับก็ขอเรียนท่านเอาไว้แบบนี้นะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่จนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมด21กับ89วินาที49วินาทีนะครับนะ มีที่ไหน89นะ นะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมแม้กระทั่งท่านเก่าๆนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องทาง YouTube ของผมนะ อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วนะครับก็ หากท่านเห็นในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับนะเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับก็คือกดกระดิ่งเอาไว้นะครับเนื่องจากว่าเวลาผม อัปโหลดวิดีโอชุดใหม่ขึ้นไปนี่ก็ จะได้เด้งไปหาท่านนะครับถ้าท่านไม่กดกระดิ่งก็จะไม่ได้เด้งไปนะ ที่สำคัญนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับการศึกษาได้รับการเรียนรู้นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับได้ ศึกษามีดของครูบาอาจารย์หลากหลายยุคหลากหลายสมัยด้วยกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีดของ ยุคต้นนะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะหรือว่าจะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมจะเป็นมีดยุคปลายนะครับอย่างที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้เป็นมีดยุคปลายของท่านนะ เป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้นะ นะครับนะมีหน้าตามีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ นะมีความยาวเฉพาะใบอยู่ที่5นิ้วรวมด้ามฝัก9นิ้วเป๊ะพอดีเลยนะครับนะเล่มนี้นะ ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะรายละเอียดต่างๆส่วนรายละเอียดลองฝึกอ่านดูนะครับนะ ถ้าเราจะดูใบเราก็ต้องดูว่านะครับความเก่าทันยุคทันสมัยหรือเปล่าประมาณนี้นะครับในเรื่องของสนิมคราบไคลอะไรต่างๆนะ ลองใช้เซนส์นะครับนะใช้ เขาเรียกว่าจริตของท่านนะครับนะ ลองเอ็กซเรย์ดูนะ อย่าไปใช้ใบรับรองนะครับใบรับรองทำขึ้นมาทีหลังนะ แต่สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้ยิ่งกว่าใบรับรองนะครับอันนี้แหละเขาเรียกว่าของแท้นะ อย่าไปอาศัยของปลอมนะครับนะของปลอมคือทำขึ้นมาทีหลังประมาณนี้นะครับประมาณนี้แต่ว่า ต้องอาศัยเขาเรียกว่าสายตาอันแหลมคมหรือว่าใช้จริตของท่านนะครับนะจริงๆคำว่าจริตนะครับหรือว่าเซนส์เนี่ยก็ ผมว่าเป็น ถ้าคนใช้เป็นเนี่ยนะครับนั่นแหละก็คือมองแบบเซียนนะ เซียนเขามองเนี่ยเขาก็มองแบบนะใช้จริตของเขาเซนส์ของเขานะครับนะความรู้สึกที่ดีของเขา ส่งไปเอ็กซเรย์ส่งไปสัมผัสว่ากันง่ายนะ อันนี้ก็เรียนท่านว่าอย่างนี้นะครับเอาล่ะครับก็ท่านใหม่ๆอย่าลืมนะครับก็ชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็ให้กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่าน Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ